สวัสดีครับพบกับ YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ก็คลิปนี้ ช่างต้อมแทรกเตอร์พามาเปลี่ยน บ้องผานครับ ลูกค้าจะใช้เป็น ห้าใบครับ จะเปลี่ยนเป็นผานห้าครับจากผานหกเป็นผานห้าครับ อันนี้ก็เป็นผานเอ่อ ยี่สิบสองนิ้วครับ ก็เปลี่ยนไม่ยากครับเปลี่ยนง่ายๆกัน เดี๋ยว จากตอมแทรกเตอร์ก็จะพาเปลี่ยนครับ สำหรับท่านใดที่ ไม่มีเงินจ้างช่างเนาะอยากเปลี่ยนเองเนาะ ว่าเปลี่ยนยังไง อันดับแรกก็มาถอดตัวนี้ก่อนครับนี่ครับเป็นน็อตตุ๊กตาครับ อันนี้เป็นผาน CMT ครับ เป็นผานยี่สิบสอง CMT ครับ ผานยี่สิบสอง CMT ก็นี่ครับ เราจะถอด ตุ๊กตาครับมาจับ ตรงนี้ครับ เป็นเบอร์สิบเก้าครับ เอาตุ๊กตาก่อนครับตุ๊กตาตัวหน้าแล้วก็ตุ๊กตาตัวหลังครับ ครับ อันนี้เป็นตัวหลังครับ อันนี้เป็นตัวหลังเป็นเบอร์สิบเก้าครับ สำหรับหาง CMT ครับ ยี่สิบสองนิ้ว มาดู ป้องผานครับ ป้องผานลูกค้าก็จะเป็น จะใช้เป็นของ CMT ครับ นี่ครับ ดี ที ห้าร้อย ขีดห้าครับ โอเคครับเดี๋ยว จะเปลี่ยนให้ดู เอ้ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ว่าต้อง ถอดตรงไหนบ้างครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมขอถอดโค้งออกกันครับ เดี๋ยวช่วยลุงแกก่อนเดี๋ยว แก โวยวาย ยกโปนะ <laughs> อย่างสี่ละ โอเคครับหลังจากที่เรา ทำการถอดน็อตเสร็จนะครับอืมครับ ถอดน็อตเสร็จเรียบร้อย ครับ ถอดน็อตเสร็จเรียบร้อยเราก็จะยกขึ้นครับ เราจะเอา จะเอาโฟกลิฟต์ยกขึ้นครับ หรือถ้าใครไม่มีโฟกลิฟต์ก็ ใช้คนก็ได้ครับสองคนก็ยกขึ้นครับ หรือใครมีลอกก็ใช้ลอกได้ครับ หรือจะงัดคนเดียวก็ได้ครับถ้าคนไหนเขากำลังหน่อย เราจะเอาฟุกลิฟต์ยกขึ้นครับ เอขึ้นแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวตอน วิธีเอา ตัวนี้ออกครับเดี๋ยววิธีเอาตุ๊กตาออกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครับ เดี๋ยวช่างต้อมจะถ่ายเป็นขั้นๆนะครับมาดูครับถ่ายเป็นขั้นตอนให้ดู ว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างถอดอะไรบ้าง ต่อไปเราก็จะถอดครับ เราต้องเอาไม้รองด้วยครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ครับเราก็จะใช้ปัจเจเลื่อนใหญ่ครับเพื่อจะหนีบล็อก ตุ๊กตาไว้ถือไปพุ่นละ ไปนั่งพุ่น เออ เอาเข้าไป มันก็จะแน่นอยู่นะครับ ครับ น็อตนี้ก็จะตามเข็มนาฬิกาครับจะไม่ทวนเข็มนาฬิกานะครับเวลาเอาออกครับ โอเค เราจะถอดแค่ตุ๊กตาข้างเดียวนะครับข้างนั้นไม่ต้องถอดครับ เดี๋ยวมาดูอะไรมีอะไรบ้าง นี่ครับมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ครับ ครับกิ๊บล็อกเห็นไหมครับ อ่าไถมันก็จะมี เขาจะแถมประแจมาให้ครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีประแจเนาะแบบนี้เราก็ สามารถซื้อได้ครับตามร้านอะไร หรือว่าจะใช้อ่าเป็น ประแจเลื่อนก็ได้ครับ โอเคครับหลังจากที่เราถอดปิ้นออกครับ เราก็จะหมุนออกเลยครับ ตอนนี้จะตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่หมุนออกเลย ก็จะมีแหวนตัวหนึ่งครับ เราต้องใช้ค้อนแบบนี้ครับ ค้อนเอาเอาค้อนเกี่ยวแบบนี้ครับ ลักษณะค้อน เราก็จะเกี่ยวแบบนี้ครับ เกี่ยวแค่ออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ ครับผม <laughs> ครับ ออกแล้วครับ ถอดง่ายๆครับ
เวลาออกก็ออกง่าย กว่าจะออกเดี๋ยว
เอานี่กดแจมา พี่ครับ
ง่าย
โอเคครับ ต่อไปเราก็จะเอาน็อต ล็อกบัวไว้ออก น็อตล็อกบัวครับจะเอาออก เป็นน็อตจักรครับ มันจะมีประแจของมันอยู่ครับ เคาะเลยครับ นี่ครับ เอาไว้เคาะนะประแจนี่ ครับ ก็หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ก็สั่งงานออกเลยครับตัวหนึ่ง ใครจะออกก็แนะนำให้หาเครื่องมือแบบนี้ครับ หาประแจที่สำหรับถอดไถครับ ถ้าเราสกัดสกัด หัวน็อตเสียหมดครับ เพราะว่าน็อต ค่อนข้างแน่นครับ เออ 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 <laughs> ออกเรียบร้อยครับ เปลี่ยนกันสองสามครั้งครับ เอ้ยสุดยอดแน่น หันไปหันไป เรามาดูบ้องผานเดิมครับ บ้องผานเดิมยี่สิบห้าเซน ตัวนี้สามสิบเอ็ด เซนติเมตร เวลาใส่ก็เอา นี่ครับมันจะนูนอยู่ครับ ทางนูน แล้วก็ทาง slope เราทางนูนลงครับ โอเค เออเสร็จเรียบร้อย สำหรับเปลี่ยนใบผานครับ เป็นผานห้าครับ ก็อย่าลืมใส่บัวผานด้วยนะครับ เปลี่ยนผานแล้ว ขันให้แน่นครับ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับ สำหรับเปลี่ยนใบผาน <laughs> เออ ยอดสุดยอด นี่ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ